กำลังจะเดินไปครับแล้วพระอาจารย์ก็เรียกว่าอย่าเพิ่งไปมีโยมรอใส่บาตร แล้วผมก็หันไปมองผมก็ไม่เห็นใครสักคนเลยแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆผมเลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
รู้สึกไม่เห็น
แต่พระสามรูปเห็น
เห็น
แล้วพอพอทราบแล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ก็ก็รู้สึก ก็อะไร
ขนลุก
ใช่ขนลุก
อ๋อนี่ของกันนะ
ก็แต่โอ้มันมันเป็น มันเป็นเรื่องด้านหน้าเนาะเราบอกกันลูก เห็นมันกัน
เห็นเห็นเหมือนกันหมดนั่งคุกเข่าอยู่ประมาณสามสี่คน
นั่งคุกเข่าอยู่ท่าน
ก็เปิดฝาบาตรเหมือนกันหมดเลย
แต่ว่า
รู้สึกว่ามันทำไมแปลกจังไม่มีคนใส่บาตรทำไมไปเปิดบาตรแล้วก็รับของใส่บาตรรู้สึกก็เลย ถ่ายไว้ เรามาเถียงกันเนี่ย
ก็คือรู้สึกบอกไม่เห็น
รู้สึกไม่เห็น
แต่พระสามรูปเห็น
เห็น
แล้วพอพอทราบแล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ก็ก็รู้สึก ก็อะไร
ขนลุก
ใช่ขนลุกอะไรลุกขนลุกแล้วก็พ่อค้าหมูปิ้งเอ้าใครใส่บาตรอ่ะถามว่าใครใส่บาตรอ๋อ พอดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดวงวิญญาณต่างๆสัมภเวสีเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แถวนั้นมีคนตายบ่อยไหมอาจารย์
เมื่อก่อนมี
เมื่อก่อนมี
มีเคยเคยเกิดอุบัติเหตุตามที่เขาเล่าๆมานะ มีเกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิต
คุณตาคุณตามาไหมครับ
ไม่รู้จัก
แต่ก็เป็นเป็นเป็นครั้งแรกป่ะที่
ใช่ไม่ไม่รู้จักเลย
ถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช่
บวชมากี่พรรษาแล้วครับ
ตอนนี้เข้าสิบสี่พรรษา
ก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ไม่เคย แล้วพูดคนเดียวก็จะว่าไปอย่างหนึ่งนี่พระอีกสองรูปก็เห็น ก็เห็นเหมือนกันหมดแหละแต่ไม่ได้ไปสังเกตหน้าตาเขานะปุ๊บเขาเปิดเขาเปิดฝาบาตรเขาก็ใส่ใส่เขาเขาก็นั่งลงนะเขาก็ใส่บาตรแบบปกติแหละแล้วก็ปิดฝาบาตรก็
กำลังจะเดินไปครับแล้วพระอาจารย์ก็เรียกว่าอย่าเพิ่งไปมีโยมรอใส่บาตร แล้วผมก็หันไปมองผมก็ไม่เห็นใครสักคนเลยแล้วผมก็ รู้สึกแปลกๆผมเลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป ผมยืนงงกับร้านเจ้าของหมูปิ้งครับเขาก็งงเขาก็ไม่รู้เรื่อง ผมก็ยืนขนลุกอยู่นั่นคนเดียว ผมก็นึกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนคนตายไป
ตกใจก็ครับ
บ่ตกครับผมตกใจเพราะว่ามันมีคนตายอยู่นี่ประจำ
อ๋อแต่แต่เขาบหัน
บหันนะผมเจ้าเจ้าบรรหาร
อ๋อ
ผมก็เลยเอาดิ
เคยเจอครับแบบนี้
ผมก็เคยอยู่
เคยเจอแล้วนะ
ครับเคยอยู่ เคยบ่อย
เคยเคยหันหัน
เคยหันอยู่
หันหันหันผีเนี่ยนะ
ล้างนะครับเคยหันอยู่
อ๋อแต่บัดนึกว่านี่จะเป็น
แม่นครับ
จะมาใส่บาตรให้พระ
แม่นครับ